หน้าฝนแบบนี้นะคุณผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้วว่าเห็ดออกเยอะใช่ไหมแต่เราจะพาคุณผู้ชมไปที่นี่ค่ะไร่กาแฟแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรมีเห็ดที่ผุดออกมาแล้วทำกำไรให้กับโหร้านนี้มากมายเห็ดนี้คืออะไรไปดู
ค่ะ
คุณขาจะบอกเลยว่าทำเป็นอาหารก็อร่อยนะคะแล้วก็ได้รายได้ด้วยนะไปที่ไร่กาแฟของร้านกาแฟศิลาแลงอยู่ริมถนนพหลโยธินเลขที่หนึ่งหกสี่หมู่สี่บ้านเนินกรวดตำบลลาน
ค่ะ อา
โอ้โฮ
ลานดอกไม้ตกอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
ค่ะ
คุณขาไร่แห่งนี้นะเขาปลูกต้นกาแฟด้วยต้นลำไยด้วยโดยมีคุณสุวิทย์สาครธัญวิทย์เป็นเจ้าของแบบนี้พาเราไปดูเห็ดที่สร้างรายได้ดีดีเห็ด
อา
เออ
ตรงนี้คือ
เห็ด
คือ
เห็ดโคน
อุ๊ย
อุ๊ย
มันผุดขึ้นมาภายในสวนกาแฟหลังร้านเป็นแบบว่ากลุ่มๆมีดอกสีขาวๆแล้วก็เริ่มบานแล้วนะคุณนะ
โอ้
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะที่ใต้ต้นลำไยนี่มีเห็ดโคนผุดขึ้นมากกว่าห้าสิบดอกบางดอกบานมากบางดอกยังตูมอยู่คุณสุวิทย์ก็เลยใช้ไม้เสี้ยมแหลมๆมาไม้เสียมแหลมๆมาค่ะแทงลงไปในดินที่ใกล้ๆกับเห็ดโคน
อืม อืม ครับ
แล้วงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ทั้งงัด
แสดงว่าในสวนนี้
งัดทั้งงัด
เฮ้ย
ไม่ได้ใช้สาร
น้องใบตอง
ฮะ
อา
เห็ดโคนอะ เอาจริง ๆ มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้น ทำไมเราต้องงัดอะ
ต้องงัดเพราะว่าเห็ดโคนเนี่ยจะออกปีละครั้ง
มันถึงมีเห็ดขึ้นเนี่ยนะ
อ๋อ
คุณนึกออกไหมแล้วเห็ดโคนมันอยู่ในดิน
เพราะเห็ดพวกนี้มันขึ้นยากใช่ไหม
ค่ะ
เวลางัดมันก็ต้องค่อยๆงัดออกมา
เห็นเขาว่างัดขึ้นมา เขาจะได้ทั้งรากของเห็ดโคนขึ้นมาได้เป็น
ใช่
แบบยาว ๆ สวย
อ่ะถูกต้องเพราะเห็ดโคนมันคือโคนมันยาวคุณ
โอ้โฮ
ๆครับ
นึกออกไหมถ้าเราไม่งัดไปตัดเอาแต่ดอกอ๋อมันไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมันต้องงัดลงไปใต้ดินนิดนึงให้มันติด
อา เออ
อืม
โคนมันออกมา
เออ
แล้วพอฝนตกหนักๆช่วงก่อนเนี่ยมันก็เลยทำให้เห็ดเนี่ยโผล่ขึ้นมาในที่เดิมทุกปีทุกปีที่เคยโผล่มา
อ๋อ
เนื่องจากว่าเห็ดโคนเนี่ยนะจะเกิดตามจาวปลวกที่อยู่ใต้ดินน่ะคุณเป็นเชื้อของเห็ดโคนนะแต่มันจะขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะอันนี้บอกก่อนนะเห็ดโคนเนี่ยเป็นเห็ดที่ไม่สามารถเพาะได้คือตอนนี้เริ่มจะมีคนพยายามที่จะทดลองในการเพาะและแต่
อ๋อ อ๋อเหรอ เออ
ค่ะ
มันยังไม่ไม่ได้ออกมาเป็นรูปร่างสำเร็จเท่าไหร่นะคะก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเห็ดโคนมันอร่อย
ครับ จริง
ค่ะ
แล้วราคาค่อนข้างสูงและประกอบอาหารได้เห็ดโคนดองน้ำปลาไหม
เนาะ อืม
โอ้โฮ
นักถนอมอาหารเอาไว้หรือต้มผัดแกงทอดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
ครับ
ราคาขายดีกว่ากิโลกรัมละหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท
โอ้โฮ ราคาดีมาก
เฮ้ย
อันนี้แล้วแต่ดอกตูมดอกบานด้วยนะ
เออ
บางปีราคาเอ่อถ้ามีน้อยราคาจะสูง
จริง
เออ
ตามแบบอุปสงค์อุปทานก็ว่ากันไปนะคะอ่ะเป็นของดีหน้าฝนในช่วงนี้จ้า
ใช่ไหม
จ้ะ